ทำไมความทุกข์ในชีวิตส่วนใหญ่จึงเกิดจากการยึดมั่นถือมั่น
เพราะเมื่อเรายึดสิ่งใดว่าเป็นของเรา หรือจะต้องเป็นอย่างใจหวังเสมอ เมื่อสิ่งนั้นเปลี่ยนไปหรือสูญเสีย เราก็เกิดทุกข์ทันที
หลักอนิจจังช่วยให้เราเข้าใจชีวิตอย่างไร
อนิจจังคือความไม่เที่ยง ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงเสมอ การเข้าใจตรงนี้ทำให้เราไม่ประมาท และพร้อมยอมรับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิต
แล้วทุกขังมีความหมายอย่างไรในชีวิตประจำวัน
ทุกขังคือความทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ แม้สิ่งที่เราชอบก็ไม่ยั่งยืน ความไม่พอใจ ความเจ็บป่วย หรือความผิดหวัง ล้วนเป็นส่วนหนึ่งของทุกข์ทั้งสิ้น
ส่วนอนัตตาละมีความสำคัญอย่างไรต่อการปล่อยวาง
อนัตตาคือความจริงว่า ไม่มีสิ่งใดเป็นของเราอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นร่างกาย ความคิด หรือทรัพย์สิน การเห็นความจริงนี้ช่วยลดการยึดติดและเบาบางความทุกข์
แล้วเราจะเริ่มฝึกปล่อยวางได้อย่างไร
เริ่มจากการฝึกสติ รู้ตัวว่ากำลังยึดติดอะไรอยู่ แล้วค่อยๆ ฝึกวางความคิดหรือความรู้สึกนั้น ไม่ใช่การหนี แต่เป็นการมองด้วยใจที่รู้เท่าทัน
เมื่อเจอความสูญเสีย เช่นการจากลา เราจะใช้หลักธรรมอะไรช่วยได้
ใช้อนิจจังเตือนใจว่า ไม่มีสิ่งใดคงอยู่ตลอดไป ใช้ทุกขังเพื่อเห็นว่า ความเศร้าเป็นธรรมดาของชีวิต และใช้อนัตตาเพื่อไม่โทษตัวเองหรือผู้อื่นเกินไป
ถ้าเรายังวางไม่ได้จริง ๆ ควรทำอย่างไร
ให้ยอมรับตามจริงว่าตอนนี้ยังทุกข์อยู่ และใช้เวลาอยู่กับสติเพื่อค่อยๆ ผ่อนคลายใจ ไม่กดข่มแต่เปิดพื้นที่ให้ใจเรียนรู้ความไม่เที่ยงอย่างช้าๆ
สมาธิมีบทบาทอย่างไรในการช่วยปล่อยวาง
สมาธิทำให้จิตตั้งมั่น ไม่หวั่นไหวเกินไปต่อความคิดและอารมณ์ เมื่อจิตสงบเราจะเห็นชัดว่า สิ่งที่ยึดอยู่นั้นก็เกิดดับ ไม่จำเป็นต้องแบกไว้
การรู้เรื่องอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทำให้เราเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงได้ดีขึ้นอย่างไร
เพราะเรารู้ว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องปกติ ความทุกข์ก็ไม่ถาวร และสิ่งทั้งหลายไม่ได้เป็นของเราโดยแท้จริง จึงทำให้ใจเบาสบาย และรับมือได้สงบขึ้น
สุดท้ายแล้วหลักธรรมเหล่านี้จะช่วยเราใช้ชีวิตอย่างไร
การเข้าใจอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ทำให้เรารู้จักปล่อยวาง ไม่ยึดติดจนเกินไป ใช้ชีวิตด้วยสติและความสงบ โดยสรุปแล้ว ความจริงของชีวิตคือความไม่เที่ยง ความเป็นทุกข์ และความไม่ใช่ตัวตน หากเรามองเห็นด้วยปัญญา เราจะไม่หวั่นไหวต่อการเปลี่ยนแปลง สามารถอยู่กับความสูญเสียได้อย่างสงบ และดำเนินชีวิตอย่างอิสระและเบาสบายมากขึ้น